แม่ค้าลอตเตอรี่ครับ อยู่สวยมากเพื่อนๆแม่ค้าลอตเตอรี่อยู่น่ารักอย่างแรง ไป ผมจะพาไปแล skill การจีบหญิงของผม ไปแลกัน
ปีนึงเอามา
หนึ่งห้า ปีมีจ้า มีแต่ห้าหก หมดละจำไป
ที่แม่ค้าเพิ่งมาขายตรงนี้อ่ะ
หาหัวค่ายได้2 เดือนนะ
พูดถึงตรงนี้ขายไม่ใช่ได้นะ เพราะว่ามันเป็นที่ของมนุษย์ครับไม่ใช่ที่ของนางฟ้า <laughs> ไม่ใช่ที่ของนางฟ้า
อืม แซวนะ กำลังตั้งใจฟังเลย
แม่ค้าชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อบีมนะ
มีแฟนยังอ่ะ
ยังค่ะ
น่ารักจัง
Yes.
มาใต้นานแล้ว
ประมาณเดือน2 เดือนค่ะ
เอามาเบอร์สักใบ ตอนแรกคิดว่าไม่ใช่คนนะเนี่ยคิดว่าเป็นนางฟ้าเนี่ยคิดว่าเป็นนางฟ้าเนี่ย ทุกวันนะครับนี่
ค่ะค่ายถึงวันค่ายถึงวันตีหนึ่ง ค่ะพอเบอร์ออกมันก็หยุดประมาณ4 วันถึงเอามาค่ายต่อ
อยู่บ้านกินอะไรเป็นอานะ ทำไมถึงน่ารักขนาดนี้
ปกติเลยค่ะ
มีแฟนแล้วแน่เลย
ไม่มีแล้ว
Yes. Wow.
ยิ้มถึงใจละลาย ทำไมเรียกลิ้นไม่ถนัดเรียกที่รักได้ไหม น่ารักจริงนะเลยไหม